ท่านผู้ชมครับพูดถึงลุงป้อมกับร้อยเอกธรรมนัสนะฮะมันก็มีภาพนี้ฮะซึ่งลุงป้อมเองนะท่านไปเป็นประธานพิธียกช่อฟ้าอุโบสถที่วัดปทุมธานีนะครับมีร้อยเอกธรรมนัสนั่งประกบข้างๆ
ครับ
คนเนี่ยไม่ไปจับตานาฬิกาแล้วเหรอฮะ
เออ
แต่ไปจับตาข้างล่างของท่านฮะ
อะไรฮะ
รองเท้า sneaker วัยรุ่นยี่ห้อท็อตส์รุ่น
โอ้
No Code X Ground นะฮะรองเท้าของท่านฮะคือกลายเป็นแบบแหมท่านเดี๋ยวนี้ปรับภาพลักษณ์อีก
ค่ะ
โอ้โห
แล้วเหมือนก่อนเลือกตั้งเหมือนก่อนเลือกตั้งจะต้องเป็นภาพลักษณ์แบบนี้วัยรุ่นหน่อย
เออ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 
ประมาณ
ครับ
นี่
30,000นะเนี่ย
ราคาเท่าไหร่นะ
ประมาณเกือบ 30,000 รุ่นนี้
เกือบ 30,000 บาทท่านผู้ชมนี่ฮะประมาณ
ค่ะ
26,000 บาทนะฮะตีความจาก US ดอลลาร์มา
ครับ
ค่ะ
ก็ไปที่ฮาเล็กๆฮะแล้วยังไงฮะก็ต้องจับตาต่อบัญชีปปชได้ไหม
อืม
<laughs> ว่าจะมีรองเท้าคู่นี้อยู่ไหมฮะ
เออเออ ค่ะ
ครับเออ
นะคะแต่บางคนบอกว่ารุ่นนี้มันยึดเกาะได้ดี
แหม อ๋อ
เวลาท่านเดินก็อาจจะ
อ๋อ
มันมั่น
ทำให้ท่านสะดวก
อ๋อคือบางเหมาะกับคนสูงอายุใช่ไหมกวางกำลังจะพูดแบบนี้อ๋อ
วัยรุ่นก็ใส่ได้วัยรุ่นก็ใส่ได้
<laughs> อ่า
พูดถึงพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้ค่ะ พลเอกประวิตรมันมีคลิปออกมาพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเจอกับคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลคุณณวัฒน์เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การประกวดมิสแกรนด์และนางงามมิสแกรนด์ที่ดังที่สุดตอนนี้ใคร อิงฟ้า วราหะเป็นมิสแกรนด์ปี 2022 นะคะแต่อิงฟ้าดังมากแล้วปรากฏว่าเมื่อวานบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเจอคุณณวัฒน์ ก็เลยบอกว่าผมเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะครับลองฟังดูค่ะ
ไม่แฟนคลับเมื่อไหร่จะได้อิงฟ้าก็อีกลิซ่าเลยครับ ผมเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะครับ เมื่อไหร่
อันนี้ท่านก็ดูประกวดนางงามเหรอเนี่ย
เออ
ผมเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะครับอิงฟ้าดังมากเลยคุณผู้ชมจริง
ครับ เออ
ผมเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะครับ
แล้วแฟนคลับเขาก็เยอะ แต่เราก็ไม่คิดนะว่าลุงป้อมจะเป็นแฟนคลับอิงฟ้าทีนี้พอคุณณวัฒน์ได้ยินแบบนั้นนะคะก็เลยแจ้งไปว่าเดี๋ยววันหน้าจะหาโอกาสไปกราบไปหารือกับลุงป้อมกันละกันจริงๆ
ครับ
อืม
อิงฟ้าก็มีเพลงประจำตัวนะเตอเด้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 อไม่รู้ว่าลุงป้อมจะเต้นท่าอิงฟ้าได้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
คือนัยยะทางการเมืองน่าสังเกตนะลุงป้อมเนี่ยช่วงที่หลังเลือกตั้งก็จะแบบไม่ได้ออกตัวแบบนี้แ
แซวๆนะคะ
ครับ
ต่เนี่ยฮะยิ่งช่วงใกล้จะโหวตนายกรอบ3กลับมาแต่งตัวเป็นวัยรุ่นเหมือนก่อนเลือกตั้งนะ
อ่า
และก็รู้จักนางงามศิลปินวัยรุ่นเยอะนะ
รองเท้า แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นสังคมคล้ายๆกับตอนที่ก่อนเลือกตั้งฮะ
เออ เออ น่าสนใจนะฮะกับท่าทีของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณซึ่งเอาจริงๆนะถ้าพูดกันตามตรงคุณณวัฒน์ก็อาจจะมีทิศทางหรือมีความคิดเห็นทาง
ครับ
ค่ะ
การเมืองซึ่งอาจจะไม่ตรงกับทางฝั่งของพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้
ใช่
แต่สนิทกันแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่แต่ลุงป้อมบอกผมเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะครับ
เออ เออ